ไอ้พวกนี้นะอันตรายอันตรายที่สุดปากก็บอกนะครับรักชาวนาจังเลยปากก็บอกนะครับพร่ำนะนู่นนี่นั่นสารพัดแต่สุดท้ายแล้วเป็นไงฮะ เราเดือดร้อน แล้วไม่มีใครนะครับเข้ามาดูแลนะครับเข้ามาช่วยเหลือเมื่อผลประโยชน์นะครับเข้าถึงพวกเขาเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายชะตากรรมมาตกอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาของเราทั้งหมด เอา มาดูนะครับอีกเรื่องแหมจะไปนะครับเรื่อง entertainment นะ จังหวะ โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการ พูดคุยกันนะของบรรดาผู้มีอิทธิพลทางการเมืองเขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้ว่านะเขาว่านะ พูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ Entertainment Complex บ่อนการพนันออนลงออนไลน์นู่นนี่นั่น หรือแม้แต่กระทั่งนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเอ่อกรณีนะครับของ การหัวนะ หัวสวนี่แหละนะครับยังเป็นประเด็น ยังเป็นประเด็นกันหมด จนถึงกระดาษนะครับไปถึงนู่นเลยนะไปถึงยันราชทัณฑ์เนี่ย <laughs> นะครับไปถึงนะครับข้างในเรือนจงเรือนจำนะการจะอภิปรายนะนู่นยันนะครับมีสมดงสมเด็จนะครับนู่นนี่นั่นไปกันวุ่นวายกันไปหมดนะไม่รู้อะไรนะกันแน่นะครับนี่ฮะ เขาเห็นนะครับเส้นงงเส้นเงินนะครับหลายอย่างวันนี้นะครับมันไม่มีอยู่แค่นั้นแต่ผมจะพยายามนะครับนำข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะเอามาบอกกล่าวนะครับต่อพี่น้องประชาชนแต่วันนี้นะครับขอหลักใหญ่ๆนะครับเป็นปัญหาสังคม ปัญหาเกษตรกรนะครับชาวนานะคนยากคนจนและปัญหาสังคมนะครับโดยเฉพาะบรรดาลูกๆหลานๆของเราเราเคยนำเสนอนะครับไปก่อนหน้านั้นแล้ว กับกรณีนะครับของบุหรี่ไฟฟ้า นี่ฮะผมก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณรัฐบาลขอบคุณนายกขอบคุณรัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐมนตรีน้ำและก็ขอบคุณนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะช่วยกันทำหน้าที่นะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยมองเห็นนะปัญหาผลกระทบที่เกิดกับบรรดาลูกๆหลานๆเยาวชนนะครับของประเทศไทยของเรานี่ฮะล่าสุดตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมน้ำยานะครับกว่า สามหมื่น ชิ้นนะครับมูลค่าสามล้านแล้วก็รู้ตัวนายทุนนะรู้ตัวนายทุนกันแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยนะซึ่งเรื่องนี้นะครับทางด้านของ รัฐมนตรีนะครับจิราพรนะจ่อที่จะชงไปถึงนายกให้มีการตั้งกรรมการนะครับแก้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเล็งนะครับจะเปิดแพลตฟอร์มนะครับแจ้งเบาะแสนะครับต่างๆซึ่งจะดีเดย์นะครับสิบห้ามีนาคมนะครับ ในการแก้ไขนะครับบุหรี่ไฟฟ้าของเราเตรียมสรุปนะครับมาตรการต่างๆนะครับลุยกันหมดนะครับไม่สนจะเป็นรายเล็กรายใหญ่นะพร้อมจะตั้งทีมงานนะครับเข้าบริหารจัดการเราถึงบอกนะครับว่ากรณีนะครับของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะกับนโยบาย กับนโยบายกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้านะครับภายในสามสิบวันของนายกแพทองธารจะสำเร็จหรือไม่เนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับบอกกล่าวนะครับต่อพี่น้องประชาชนก่อนเลยนะครับว่า เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่เถื่อนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องนะครับกับหลายๆคน ไปดูนะว่าวันนี้นะเส้นทางนะครับของ เรื่องราวนะครับต่างๆเหล่านี้นั้นนะมันเป็นนะครับอย่างไรกันไปบ้าง โดยเพราะส่วยบุหรี่ไฟฟ้า นี่สำคัญที่สุดเราเคยเสนอเราก็ยังย้ำเตือนนะครับกันอยู่อย่างนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยนะ วันนี้เราก็ดีอกดีใจเราก็ชื่นชมนะครับคนทำหน้าที่คนทำงานนะครับที่พยายามทำนะครับอย่างเต็มที่เพื่อหวังผลนะครับให้มันเกิดภาพของความสำเร็จ เราบอกบุหรี่ไฟฟ้าเราพูดกันมาโดยตลอดไม่จำเป็นต้องเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่อย่างอื่นเหมือนกันนะปัญหาต่างๆหากไม่มีคนโดยเพราะที่มีอำนาจนี่นะไปคุมกะลาหัวไม่มีนะครับบรรดาพวกที่ถือกฎหมายนะ ไปหนุนหลังอยู่นี่นะไปสนับสนุนอยู่นี่นะไม่มีทางนะครับทำได้ นี่ฮะปัญหาต่างๆไม่จำเป็นเพียงแค่บุหรี่ไฟฟ้านะ แม้แต่กระทั่งเรื่องบุหรี่เนี่ย มันก็เป็นปัญหาที่ฝังรากลึกนะครับในสังคมไทยมากันเนิ่นนานแล้วโดยเฉพาะนะครับที่เป็นเถื่อนๆและสร้างผลกระทบนะครับทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสาธารณสุขนะครับนอกจากนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการได้ลักลอบนำเข้าและการเรียกเก็บส่วยรับผลประโยชน์โดยเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่มเนี่ย มันทำนะครับให้ปัญหายิ่งทวีความรุนแรงเพราะมันเคยมีการประเมินกันนะครับว่าบุหรี่เถื่อนเนี่ยมันทำให้รัฐนี่สูญเสียรายได้จากภาษีเนี่ยจำนวนมหาศาลด้วยกัน นี่มหาศาลเพราะฉะนั้นบอกนะครับตัวเลขอาจจะสูงถึงปีละ หกพัน ถึงหมื่นล้านบาท มันมากมายขนาดนั้นนะนอกจากนั้นนี่นะยังไปบั่นทอนความสามารถในการควบคุมตลาดของรัฐ มันก็เลยส่งผลให้การกำหนดนโยบายสาธารณสุขอย่างเช่นการลดจำนวนผู้สูบบุหรี่มันก็ทำให้ยากขึ้นไอ้ปัญหาเนี้ยมันยังไปสร้างวงจรเศรษฐกิจใต้ดินที่มันเชื่อมโยงกับอาชญากรรมอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลักลอบ สินค้าและการฟอกเงิน อีกทั้งนะครับอัตราภาษีบุหรี่นะครับในประเทศไทยนั้นถือว่าสูงมากไงเมื่อไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเอ่ยกัมพูชาเอ่ยซึ่งมันเป็นแรงจูงใจสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดการลักลอบนำเข้านอกจากนี้นะไอการบริหารจัดการชายแดนและก็จุดผ่านแดนธรรมชาติที่มันไม่รัดกุมเนี่ยมันก็เป็นนะครับอีกหนึ่งช่องทางสำคัญไงที่ผู้ลักลอบใช้เส้นทางหลักของการลักลอบนำเข้าเนี่ยนะได้แก่ชายแดนไทยอย่างเงี้ย ชายแดนไทยนะครับทางด้านของกัมพูชาเนี่ย นะเส้นสระแก้วเส้นตราดเงี้ยมันมีด่านผ่านแดนถาวรหลายแห่งแล้วก็ใช้เครือข่ายนะครับพ่อค้าท้องถิ่นในการขนส่งถัดมาก็ชายแดนไทยเมียนมาอย่างแม่สอดละนองเงี้ยก็ใช้เส้นทางลักลอบผ่านช่องทางธรรมชาติทั้งนั้นเนี่ย หรือจะเป็นนะครับช่องแดนไทยมาเลเซียสงขลานราธิวาสก็ลักลอบนำเข้าโดยใช้เรือประมง หรือรถขนส่งแล้วก็ขนส่งผ่านช่องทางออนไลน์และพัสดุไปรษณีย์ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยแหละบริการขนส่งของเอกชน แล้วก็พุ่งไปนะครับที่อะไรรู้ไหมส่วย นี่สำคัญเลยนะ ส่วยพร้อมเครือข่ายอิทธิพลส่วย นี่คือเงินใต้โต๊ะที่เจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่ม บางคนไปเรียกรับจากผู้ค้านำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเอ่ยบุหรี่เถื่อนเอ่ยเพื่ออะไรฮะแลกกับการปล่อยผ่านหรือการให้ความคุ้มครองไง นี่ไงครับ ซึ่งมันมีรายงานเจ้าหน้าที่บางหน่วยงานนี่นะ มันมีส่วนไปพัวพันกับรับสินบนและช่วยเหลือผู้ค้าลักลอบนำเข้า แน่นอนนะครับว่าจะต้องมีนายทุนถูกต้องไหม มันมีฮะคนอยู่เบื้องหลังมีนายทุนเครือข่ายบุหรี่เถื่อนนี่แหละที่มีอิทธิพลและสามารถใช้เงิน เพื่อให้สินค้าของตัวเองรอดพ้นจากการตรวจสอบ เนี่ย เราลองย้อนไปดูดิ ที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านั้น ที่ปรึกษานายกจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยโฆษกประจำสำนักนายกที่ออกมาเปิดเผยเอกสาร ลับเกี่ยวกับฐานข้อมูลการค้าบุหรี่ไฟฟ้า ที่มีการลักลอบนำเข้าแอบกระจายขายในพื้นที่ชุมชนไม่ไกลจากสถานการศึกษาโดยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นการลักลอบนำเข้ามาทั้งหมด แต่ประเด็นสำคัญคือมันมีการสำแดงมาจากประเทศจีน แต่แจ้งว่าใช้ไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศอื่น นี่ฮะจึงต้องมีการตรวจสอบว่าเอ๊ะมันมีการผ่านด่านบริเวณพรมแดนหรือมันผ่านด่านศุลกากรบริเวณใด นี่ฮะตั้งหากตรงนี้ไง แต่สุดท้ายพบนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ นี่แหละฮะไปเกี่ยวข้องในด่านพรมแดนหลายจุดปล่อยผ่านเข้ามา เจ้าหน้าที่นะครับ บางกลุ่มมีส่วนเกี่ยวข้อง ในด่านหลายด่านนะครับจุดปล่อยผ่านเข้ามาแล้วมีคนรับไปขายต่อโดยมีโกดังพักของขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วประเทศในเวลานี้ ในส่วนของพื้นที่กรุงเทพก็มีการตรวจพบทั้งห้าสิบเขตพบว่าในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวมีมากกว่ายี่สิบจุดโดยแต่ละร้านเปิดขายกันแบบไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเนี่ย นี่ฮะ สายข่าวเขารายงานบุหรี่ไฟฟ้ามีการลักลอบนำเข้าทั้งแอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติหรือมากับตู้คอนเทนเนอร์ทีละสิบตันห้าสิบตัน และที่ผ่านมาพบเป็นสินค้ามาจากจีน ทำการขนส่งไปยังประเทศอื่นโดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน แต่ก็ต้องดูว่าการสำแดงเมื่อเข้ามานะครับริมชายแดนแล้วออกไปยังประเทศที่สามหรือเข้ามาในประเทศไทย แต่เท่าที่เขามีข้อมูลตอนนี้นะไอ้กระบวนการลักลอบนะครับขนบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไทยเนี่ยมันมีจุดพักของตามริมชายแดน ตามริมชายแดนฮะทั้งตะวันตกตะวันออกภาคเหนือแล้วขนย้ายออกมาเป็นแบบกองทัพมดซึ่งสินค้าหนึ่งลังบรรจุบุหรี่ไฟฟ้าได้เป็นพันชิ้นน่ะ เมื่อผ่านแดนเข้ามาแล้ว มันก็มีคลังสินค้าฝั่งไทยเนี่ยนะไปพักของไว้อีกทอดหนึ่ง โดยมีการทำเป็นขบวนการใหญ่แอบตั้งคลังสินค้าครอบคลุมพื้นที่แต่ละภาคแต่ละภาคแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นครับ ร้านขายบุหรี่ไฟฟ้ามันมีขนาดเล็ก ตามตลาดนัดริมถนนต้องจ่ายส่วยเดือนละพันถึงห้าพันบาทให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยและไม่รวมร้านขนาดใหญ่ที่เป็นยี่ปัวต้องจ่ายเดือนละเป็นแสน เพราะบุหรี่ไฟฟ้าในตลาดราคาสูงนะครับตั้งแต่ห้าร้อยถึง สองหมื่น บาทเนี่ย นี่ไม่ใช่พูดกันเล่นๆเพราะในเอกสารลับมันยังบุถึงการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าด้วยว่าส่วนใหญ่มาทางด่านภาคใต้ และลักลอบเข้ามาทางเรือมากสุดคือโซนภาคตะวันออกในขณะ บางแห่งมีการแจ้งว่าสินค้าผ่านแดนเพื่อส่งไปยังประเทศที่สามแต่มีการลักลอบเปิดตู้นำออกมามากสุดในพื้นที่ริมชายแดนตะวันออกเขตติดต่อประเทศลาว นี่ หนักไหม นี่คือการตอกย้ำไง ตอกย้ำบุหรี่เถื่อนแพร่ระบาดสาเหตุหลักก็มาจากการบังคับใช้กฎหมายที่ยังไม่เข้มแข็งพอไงเขาเรียกว่ากฎหมายอ่อนผู้บังคับใช้กฎหมายอ่อนแอ แต่ไม่ใช่อ่อนแอแล้วครับ ผู้บังคับใช้กฎหมายมีผลประโยชน์ไงที่เขาเรียกว่าส่วย เนี่ยไม่มีความเข้มแข็งฉะนั้นบทลงโทษไม่สามารถป้องปรามผู้กระทำผิดได้ อีกทั้งยังมีนะครับเครือข่ายที่มีระบบการจำหน่ายจ่ายแจกแบบมืออาชีพที่ยากจะสกัดกั้นผู้รู้ในแวดวงเขาสะท้อนไง ทางออกแนวทางแก้ไขปัญหาไว้นะครับว่าเร่งด่วนต้องเพิ่มมาตรการปราบปรามและตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐสร้างระบบตรวจสอบที่โปร่งใสลดการทุจริตนะครับ ของเจ้าหน้าที่ พร้อมๆกับใช้เทคโนโลยีนะครับติดตามสินค้าใช้ระบบสแกนและติดตามบุหรี่เถื่อนที่นำเข้าผ่านช่องทางออนไลน์ และปรับโครงสร้างภาษีและกฎหมายปรับอัตราภาษีบุหรี่ให้มันสมดุลเพื่อลดแรงจูงใจนะครับในการนำเข้าบุหรี่เถื่อนแต่ก็ต้องระวังนะไอ้มาตรการ เตะหมูเข้าปากหมาเนี่ย ที่สำคัญให้ความรู้ประชาชนนะรณรงค์ให้เยาวชนและผู้บริโภคตระหนักถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่เถื่อน นะรณรงค์นะครับบอกกล่าวเข้าไปนะครับเพราะบทสรุปนี่นะ ปัญหาส่วยบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่เถื่อนในประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทั้งเศรษฐกิจอิทธิพลเครือข่ายใต้ดินและสุขภาพของประชาชนหากไม่มีมาตรการที่จริงจังและเข้มงวดปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจะยิ่งขยายตัว และสุดท้ายสร้างผลกระทบนะครับในระยะยาวต่อสังคมคนในประเทศไทยของเรานะครับต่อไปอย่าลืมนะครับโดยเฉพาะบรรดาลูกหลานเยาวชนนะครับของเราอนาคตเขาต้อง เติบโตนะครับไปสู่สังคมที่ดีไม่ใช่เติบโตไปแล้วเป็นภาระของสังคม เนี่ยแล้วถึงเวลานั้นนะครับเราจะมาเรียกร้องนะครับอะไรไม่ได้โดยเฉพาะนะครับบรรดาลูกๆหลานๆของเรา ผมถึงบอกนะครับว่าวันนี้บุหรี่ไฟฟ้าคือภัยร้ายตัวใหม่ ภัยร้ายตัวใหม่ แล้วก็ดูนะครับนโยบาย การกวาดล้างนะครับบุหรี่ไฟฟ้าภายในสามสิบวันของนายกแพทองธารเนี่ย จะสำเร็จหรือไม่นะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับเป็นอย่างยิ่งอย่างน้อยๆนะกำลังใจ ของพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันนะทุกหมู่เหล่านะทุกองค์กรนะครับช่วยกันนะครับทำอย่างไรเป็นหูเป็นตานะส่งข่าวนะครับข้อมูลข่าวสารเนี่ยแล้วสำคัญเนี่ยนะผมบอกให้เลยนะ จะบริหารจัดการอะไรก็แล้วแต่เลยนะความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ใช่ภายนอกนะครับจัดการภายในกันซะก่อน นะล้างกันไปซะก่อนเพราะหลายปีที่ผ่านมาสังคมไทยอ่อนแออย่างน่าตกใจเด็กรุ่นใหม่เจริญเติบโตเป็นอนาคตของประเทศชาติไม่ได้รับการพัฒนาคุณภาพเท่าที่ควรเยาวชนจำนวนมากวันนี้แทนที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกลับมั่วสุมเป็นแก๊งโจซิ่งกวนเมือง ดึกดื่นค่อนคืนนะครับไม่หลับไม่นอน ออกไปว่อนกันตามถนนหนทางแบบนั้นเห็นไหม นี่ฮะ เพราะอะไรฮะ เด็กชั้นประถมมั่วสุมสูบกัญชาตั้งวงดื่มน้ำกระท่อมตั้งแต่นมยังไม่แตกพานแบบเนี้ยไอเด็กวัยนี้กำลังอยากจะรู้อยากจะลอง เหมือนกันนะครับก่อนหน้านั้นเราเคยเป็นเด็กมาก่อนเราเคยเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นกันมาก่อนเราทำไมเราจะไม่รู้ถูกไหม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันอยู่ที่มาตรการของการที่จะเข้าไปดูแลบริหารจัดการป้องกันยังไงเท่านั้นเอง นี่ฮะเมื่อลูกหลานนี่นะในวัยที่เขาอยากรู้อยากลอง สมกับที่มีเพื่อนมาชักจูงไปในทางเลวนี่นะเขายิ่งจะกลับมาเป็นคนดีถูกไหม เนี่ยยากฮะ เมื่อเริ่มต้นกันแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ต้องเล่นยาบ้า สุดท้ายกลายเป็นทาสยาเสพติดกลายเป็นภัยของสังคมสุดท้ายนะครับก็ไปจบที่คุกตาราง ซึ่งเราบอกนะครับว่าวันนี้นะ ภัยร้ายตัวใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในกลุ่มเยาวชนนักศึกษานักเรียนเนี่ยก็คือบุหรี่ไฟฟ้า ขายกันเกลื่อนไปหมดทางออนไลน์หาซื้อก็ง่ายราคาก็ไม่แพงเห็นด้วยครับที่รัฐบาลเห็นด้วยนะครับที่นายกสั่งนโยบายเร่งด่วนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าที่มันระบาดเต็มเมืองให้เห็นผลสำเร็จภายในสามสิบวันเนี่ย ซึ่งให้เร่งกวาดล้างนะครับผู้ลักลอบขนบุหรี่ไฟฟ้าจากชายแดนเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะเร่งจับกุมผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าและผู้ครอบครองเนี่ยดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดพร้อมยึดอายัดทรัพย์ตามความผิดฐานฟอกเงินและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเร่งนะเช็คบิลเลยไอ้เจ้าหน้าที่รัฐนี่นะที่มันไปรับส่วยบุหรี่ไฟฟ้านี่จะต้องถูกลงโทษหนักๆไม่ว่าจะเป็นทางวินัยเอ่ยทางอาญาเอ่ยเอาให้หนัก เอาให้หนักฮะ เพราะส่วยบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นต้นตอสำคัญทำให้บุหรี่ไฟฟ้าแพร่ระบาดแบบเย้ยฟ้าท้าดินกันอยู่ในเวลานี้ย้ำบอกนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะมันเป็นสินค้าผิดกฎหมายนะ เป็นสินค้าผิดกฎหมายห้ามไม่ให้นำเข้าในราชอาณาจักรทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ กฎหมายเขากำหนดไว้ชัดอยู่แล้ว ผู้ใดลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าบารากุไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในราชอาณาจักรนี่นะเป็นความผิดมีโทษจำคุกสิบปีปรับนะครับเงินเป็นมูลค่านะครับห้าเท่าของราคาสินค้าของกลางเนี่ยแล้วห้ามจำหน่ายหรือครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีโทษจำคุกห้าปีปรับสี่เท่าของราคาสินค้าของกลางกฎหมายกำหนดรุนแรงครับ แต่กลับมีการตั้งขายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างโจ๋งครึ่มโดยไม่กลัวถูกตำรวจจับกุมมันคืออะไรอ่ะ นี่ฮะ มันคืออะไร เมียต้นตอปัญหาเราต้องเข้าใจก่อนเราต้องรู้ก่อนไง ฉะนั้นเชื่อนะครับว่าขณะนี้มีบุหรี่ไฟฟ้าลักลอบนำเข้ามาจากจีนไม่ต่ำกว่าสิบล้านชิ้นกระจายอยู่อยู่ทั่วประเทศไทย ล่าสุดนี้นะนายกสั่งกวาดล้าง ตำรวจสามารถจับกุมนะครับของกลางได้กว่า สามแสน ชิ้นมูลค่ากว่าสามสิบล้านจากโกดังแห่งหนึ่งนะครับในกทม.